แย่แล้ว ของในตู้แช่เสียหมดเลยเหรอ
นี่คือพี่สมาน หนุ่มเจ้าของธุรกิจขนมจีนน้ำยาปู ที่ผันตัวมาลองขายออนไลน์
เฮ้ช่วงนี้ดีแฮะ มีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะเลย เยี่ยม ใครโทรมาแล้วเนี่ย อ้าว ฮัลโหล
เฮียครับ มีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอกครับ เฮียอยากฟังข่าวไหนก่อนครับ
อะไรของแกวะ ข่าวดีข่าวร้าย ถ้าอย่างนั้นเอาข่าวร้ายก่อนแล้วกัน
คือว่าเมื่อคืนไฟดับของในตู้แช่เสียเกือบหมดเลยครับ
ฮะ ไฟดับของในตู้แช่เสียหมดเลยเหรอ โอ้ ถ้าอย่างนั้น แล้วข่าวดีล่ะ
อ๋อ เช้านี้มีคนสั่งออเดอร์มา100ถุงครับ
<laughs> อะไรนะ มีคนสั่งออเดอร์100 ถุง <laughs> แย่แล้ว แย่แล้ว แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของมาผลิตเพิ่มล่ะเนี่ย
เดี๋ยว แล้วเงินที่พี่เคยกู้ผมไป หมดแล้วเหรอ แต่พี่เอาบัตรติดล้อไปด้วยนี่ เงินที่พี่เคยผ่อนมาเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ ฉุกเฉิน กดเงินสดได้ทันทีทุกที่ 24 ชั่วโมง หรือจะโอนเงินสินเชื่อเข้าบัญชีผ่านแอปก็ได้นะ ง่าย ไว ใน 1 นาที
ไปกันต่อ
ธุรกิจหมุนต่อได้ ไม่มีสะดุดต้องเงินติดล้อ สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย